Oh my god.
ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะ จะมาอวยพรตรุษจีนให้กับคุณเบลล่าราณีณบัดเดี๋ยวนี้นะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่จีนข้าในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้ข้าขอแต่งตั้งลูกสาวข้าพระนางหน่อเจ้าหลวง กาลเกตแห่งเมืองพระนคร หรืออเจ้าอใจเบลล่าราณี อวยยศเป็นพระนางพุ่มทอง สิบเก้า พุ่มทอง ขึ้นบัลลังก์ตั่งทองสืบต่อตำแหน่งพระมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์จากข้าและในการนี้นะคะ ข้าในนามของพระมหาเทวีเจ้าหรือในนามของแม่หญิงลีนะคะ ขออวยพรอวยยศนะคะ ให้กับเจ้านางเบลล่าราณีหรือน้องเบลล่าอเจ้านะคะ ให้มีความสุขความเจริญ ขอให้รวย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 เจริญเจริญค่ะ น้องเบลล่าราณีค่ะ
จบการแถลงการณ์และข้าคือพระมหาเทวีเจ้าคนใหม่ แห่งเมืองทิพย์
เจ๊เจ๊วี โอเคเหรอแม่